สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีตุลธาตุลมนะคะ ไปกันยาวๆค่ะ เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีเถาะกระต่ายค่ะ เรามาตั้งคำถามกันนะคะ คำถามที่ดีก็เปลี่ยนชีวิตได้ เริ่มคำถามแรกค่ะ ราศีตุลคือใครไปเกี่ยวข้องกับใคร อืม เกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนค่ะ คู่ค้านะการลงทุน กับคู่ค่ะ นะคู่เล็งลัคนาเลยค่ะ การเงิน การหารายได้ การลงทุน ด้วยสติปัญญาความรู้ดี การศึกษาดี ชาติเชื้อตระกูลดี ทำให้ชีวิต ได้ พบกับกิจวัตรประจำวันการอยู่กับปัจจุบันกรรมทำได้ดีมากเลยค่ะ มีการเงิน ได้รับผลตอบแทน กับการลงทุนด้วยสติปัญญา ก็มี การเงินดีมากได้ มีคู่ค่ะ คู่ต่างถิ่นค่ะ ได้ทำการงานร่วมกัน คนขยันค่ะ ได้ มีพลังการหาการเงินด้วยสติปัญญา ได้ไปอยู่ในแวดวงสังคมชั้นสูงค่ะ ได้เป็นคุณหญิงคุณนายคุณชายไฮโซค่ะ ได้พบคู่ทางไกลค่ะ ติดต่อเดินทางค้าขายงานออนไลน์งาน Import Export ส่งสินค้าออกนอกประเทศค่ะ การงานมั่นคง ก็ได้ ทำปาฏิหาริย์ให้ปรากฏคิดสร้างสรรค์อะไรลงมือทำมีไอเดียค่ะ คนเจรจาคล่องอ่ะ อยู่ในการงานการสังคมพูดมากพูดเยอะนะคะ สามารถเจรจารุ่งเรืองค้าขายได้หลายภาษา มีประสบการณ์ ก็ได้เรียนรู้ที่จะ อดทน อดกลั้นสูงมากทำให้ได้พบกับความโชคดีจากการงานหนักเหน็ดเหนื่อยแบกหามค่ะ มั่นคง โชคดีนี้สร้างได้ ด้วย การลงมือทำค่ะ เหน็ดหนักเหนื่อย ก็ด้วย ปัญญาความรู้ ก็ได้ทำการงานขยายผลงานงานช่างศิลป์ค่ะมีโอกาสได้สร้างธุรกิจ โรงงานของตนเองเลยไม่ต้องเป็นลูกน้องของใคร พบรักกับเพื่อนสนิทใกล้ชิดกันเหมือนญาติ สิ่งที่ได้มา ก็ได้ เฉลิมฉลองการงาน ที่มั่นคงแล้วค่ะ การเงินรายได้ลงตัว งานช่างศิลป์ค่ะ งานเชี่ยวชาญชำนาญ ไปเกี่ยวข้องกับใคร ก็ไปเกี่ยวข้องกับ การงานอาชีพร่วมกัน การลงทุนร่วมกับคนรักคู่ค้าค่ะ งานทางไกลค่ะ What's up man ไปเกี่ยวข้องกับอะไร เขาหรือเธอทำอะไร เกิดอะไรขึ้น What's up ก็รวยสิคะนะ กรรมะการงานค่ะ กิจวัตรประจำวัน ตนเอง นะคะ ด้วยการงานที่ขยันขยายขจรกระจายออกไป โชคดีสร้างได้จากผลงาน มีผลงานปรากฏผลตอบแทนก็คือการเงินการลงทุนร่วมกันกับ คู่คนรักนะ ขยัน หาการเงินรายได้ออกไป ขยันหาการเงินก็สบายมากขึ้นแล้ว พัก ฟื้นคืนไข้หายเหนื่อยก็ขยันต่อไป พบรัก ก็ได้พบรักไม่คาดฝัน คนไกลค่ะ คนต่างถิ่น ความห่างไกลกันก็เดินทางก็ไปพบปะ เป็นมิตรภาพ ที่ได้ร่วมการงานกันค่ะ ก็ด้วยผลบุญธรรม กรรมเก่าดีบุญเก่านะคะ เป็นคนที่ยินดีรับใช้คนอื่นนะคะ ยิ่งหมั่นเพียรถือศีลสวดมนต์ภาวนา ถือศีลกินเจ ยินดีรับใช้ กับงานจินตนาการไอเดียสร้างสรรค์คิด แล้วลงมือทำ ก็มีสิ่งแลกเปลี่ยนให้กับอีกฝ่ายคนรักก็มาเกื้อกูลกัน งานสตรีนารีอุปถัมภ์งานศิลปะเป็นดาราศิลปินนะคะ ถูกโฉลกโชคเฉลากับงานศิลป์งานยินดีช่วยเหลือคนอื่นค่ะเป็นแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาล การงานอาชีพนี้ ก็ทำให้ชีวิตได้พบกับการเปลี่ยนแปลงมีการเงินรายได้ร่วมกันกับคู่ครอง คนรักหารักไม่คาดฝันได้พบรักกับเพื่อนทางไกลค่ะได้ร่วมกัน เข้าไปเกี่ยวข้องกับการงานกับคนต่างถิ่นค่ะ เป็นมรดกสืบทอด ที่จะได้ลงทุนโครงการมีไอเดียสร้างสรรค์ค่ะเจรจาคล่องค่ะ การโฆษณาประชาสัมพันธ์เป็น นักคิดเขียนที่มีแรงบันดาลใจ จากจินตนาการคิดเขียนดีค่ะ ยิ่ง มุ่งไปทางถือศีลภาวนามีสมาธิดีค่ะจิตใจนิ่มนวลอ่อนโยนค่ะ วัดสับไปเกิดอะไรขึ้น ก็ การกระทำปัจจุบันกรรมทำได้ดีมากค่ะ ได้มีการเงินลงทุนร่วมกันกับคนรัก ดูแลเอาใจใส่ เป็นคนมีเสน่ห์มหานิยมนะคะ เนื้อหอมค่ะ ได้พบรักก็มีคนเป็นคนต่างที่ต่างถิ่น พบรักด้วยมิตรภาพ ที่ร่วมงานกันดูแลเอาใจใส่ กันและกันค่ะ Where ที่ไหน เมื่อจอมราชันปรากฏก็เกิดความมั่นคงเคียงข้างกับอัศวินนักรบนะคะ ด้วยความ เข้มแข็ง ผูกพันกัน หาเงินรายได้ลงทุนร่วมกันกับคนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นค่ะ ความมั่นคงนะผูกพันกันเหมือนพี่น้องแล้วค่ะการเงินรายได้การลงทุนการเดินทางด้วยรถราเครื่องบิน อังคารครูท่านทักนะอังคารมีราหูอยู่ในเรือนดาวอังคารการยกย้ายเดินทางตนเองนะคะก็ได้พบกับคู่ เล็งลัคนาช่วยเหลือเกื้อกูล ที่ไหนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นมีเกณฑ์ได้พบกันเนื้อคู่นะคะ ได้แต่งงานกันให้ความหวังให้กำลังใจแก่กันมีอุดมคติ เดียวกันที่จะได้ ร่วมเดินทางทำการค้านะมีความสุขสงบค่ะ งาน work from home งานการลงทุนนี้ก็ได้โดดเด่นเป็น The Star ราดาดังโดดเด่นดังใน การงานแวดวงสังคม ได้ พบกับคู่รักนี่รักแท้คู่แท้ค่ะมีความรักก็ไม่แห้งแล้งก็ได้ ติดต่อเจรจาเดินทางเป็นมิตรภาพ พี่น้องที่ดีแก่กันนักต่อสู้ค่ะขาลุกขาลุย ได้ทำการงานความสวยความงามความหล่อนะคะยิ่งการงานเกี่ยวข้องกับเลือดลมก็ได้การเงินรายได้ จากการเดินทางร่วมงานกับคนต่างถิ่น เป็นผู้ไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคเป็นคนเก่งนะคะ ทั้งคู่ที่ได้มาเจอเจอกันก็เป็นเนื้อคู่กันค่ะ รักแท้ได้ทำงานศิลปะเดินทางค้าขายกับคนต่างถิ่น เหน็ดหนักเหนื่อยก็ได้โฆษณาสื่อประชาสัมพันธ์ การงานนะงานนี้ก็ได้ มี เทวดานางฟ้าครูบาอาจารย์สนับสนุน มีตัวช่วยตลอดเวลานะคะเพราะว่าได้ทำการงานที่ทำมายาวนาน งาน ค้นหาเหตุของความดับทุกข์ได้ก็ด้วยการ ได้หลุดพ้นค่ะปิดจ็อบแล้วค่ะเป็นครูบาอาจารย์ที่แตกฉานในงานเฉพาะด้านมีชื่อเสียงสมฐานะค่ะมีความมั่นคง มีความสุขสงบนะคะใช้ชีวิตสมถะร่วมกันกับคู่ครอง เป็นมิตรภาพ ที่อบอุ่นมี ความใจดีมีเมตตา งานนี้ก็ มีจิตสมาธิสูงนะคะ โฆษณาสื่อประชาสัมพันธ์ก็ทำด้วย ความจริงจังตั้งใจจริงค่ะ เป็นผู้เสียสละอดทนดีค่ะอดทนถึงที่ได้ดีในที่สุด ยิ่งมุ่งไปทางคุณ พระศรีรัตนตรัยนะคะการเดินทางความสุขสงบการค้า กับเพื่อนแวดวงสังคมชัยชนะที่ได้มา ได้มาจากการทำด้วยหัวใจ งานศิลปะ ประสบความสำเร็จ งานเกี่ยวข้องกับเลือดลมก็ได้ ทำการโฆษณาสื่อประชาสัมพันธ์ปัญญาบริสุทธิ์ถ่ายพระรหัสสิ่งที่ได้มาได้มาจากปัญญา การแข่งขันนี้ก็ได้รับความสำเร็จนะคะ เป็นที่น่าเคารพ เป็นที่น่าไว้วางใจกับการที่ตนเองได้ ทำงานปิดทองหลังพระมายาวนานค่ะ เวลาที่ไหนนะคะต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลกับ หุ้นส่วนคู่ครองคนรักคู่ค้าค่ะ การเดินทางการเปลี่ยนแปลงชีวิตทำให้ได้ เกิดผลงานการงานอาชีพได้รับการสนับสนุน ให้เป็นผู้ แตกฉาน ในการ งานที่ทำค่ะ ใช้สติปัญญา ดีค่ะ มีเมตตาค่ะใจดี คนใจคอเยือกเยือกเย็นชอบถือศีลภาวนา ปฏิบัติธรรมร่วมกันกับคู่ครองนะมิตรภาพ เป็นมิตร เหมือนพี่น้องค่ะ เป็นคู่แท้ค่ะรักแท้ เว้นเมื่อไร เมื่ออัศวินนักรบปรากฏนะคะ การงานได้จากความชำนาญงานช่างศิลป์ ร่างกายแข็งแรงหุ่นเหมือนนักกีฬานี่เป็นนักกีฬาตัวจริงแล้วค่ะ ให้ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย แวที่ไหน เว้นเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ การเงินมั่นคง รวยแล้วค่ะ เป็นเดอะสตาร์ดาราดังโดดเด่นดังมีชื่อเสียงด้วย การที่มีอุดมคติ กับหุ้นส่วนคู่ค้าคนรักเกี่ยวข้องกับ ผู้คนมากมาย มีกำลังใจมีอุดมคติไอเดียสร้างสรรค์โครงการ งานศิลปะ ก็ได้สร้างธุรกิจโรงเรือน พันธสัญญาผูกพันพันธุครอบครัว Wheel of Fortune นี่ก็ ในรอบ สามสิบ ปีหมุนมานะตลอด สอง ปีครึ่งที่กำลังจะผ่านพ้นไปมั่นคงกับธุรกิจโรงเรือนอสังหา ไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะ ได้พบกับเนื้อคู่ค่ะ คู่วนเวียนมาเจอกันใหม่อีกครั้งนะคะคู่แต่ปางก่อน คนอ่อนวัยกว่า เป็นมิตรภาพที่ลงตัว เป็นมิตรภาพกัลยาณมิตรที่ตนเองแล้วก็ ญาติมิตรเป็นครอบครัวใหญ่มีโอกาสได้สร้างโรงเรือนโรงงานอสังหาณที่หลักแหล่งที่สดใสได้ทำโครงการนี้ร่วมกันกับคู่ค่ะ ข่าวดีที่รอคอยมีข่าว เสมอนะคะนะทางไกลได้ทำงานออนไลน์ค้าขาย มีความ สุขสดใสนะคะหน้าตา เบิกบานค่ะเป็นคนคิดบวก ก็ได้แต่งงานมีคู่ครอง เป็นคนต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนไกลค่ะ โดยพลังพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะมีความอดทนเสียสละ การเดินทางชีวิตสติปัญญาดีการลงทุน ร่วมกันกับคู่ครองกับบุตรหลานบริวารชัยชนะความเข้มแข็ง อดทนข่มกั้นเสียสละได้อยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรสำเร็จแล้ว ที่เหลือก็คือศึกษาใฝ่รู้เพื่อการบริหาร โครงการ การค้านะแข่งขันอะไรยังไม่เท่าชนะใจตนค่ะ คนเก่งค่ะ ได้พบกับคู่เหมือนเลยค่ะ หุ่นกำยำเหมือนนักกีฬาค่ะ มีพลังเหลือเฟือที่จะทำการเงินหารายได้และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อ การเดินทางค้าขายค่ะชนะการแข่งขันเมื่อ ชนะใจตนค่ะ เมื่อไหร่นะ เสาในเรือนเสานะ Wheel of Fortune คู่แต่ปางก่อนอยู่ในกำมือเราที่จะหมุนเวียนต่อไปกงล้อกงเกวียนอยู่ในกำมือเราค่ะ มีอสังหาริมทรัพย์โรงเรือนโรงงาน มั่นคงแล้วค่ะได้ลาภกับคู่มิตร ทั้งคนรัก และเพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาติมาร่วมกันสนับสนุนครอบครัว มีความมั่นคงค่ะครอบครัวใหญ่ค่ะ ได้บริหารธุรกิจโรงเรือนนี้หาลาภผล ด้วยยศศักดิ์ตำแหน่งที่ มีความเข้มแข็ง ทั้งกายและจิตใจค่ะ มีความเป็นนักกีฬา ที่เข้มแข็งค่ะ นักกีฬาตัวจริงเลือดลมสุขภาพแข็งแรงดีทั้งคู่ Why ทำไม The Star มาเยอะเลยนะ การลงทุนค่ะ ตนเองค่ะเป็น นักหัวการค้านักคิดการลงทุนมีอุดมคติที่สดใส มั่นคงมาก ร่วมกันกับคู่ครองนะคะกับเพศตรงข้ามรวยค่ะ ฐานะการเงินมั่งคั่งค่ะ ตนเอง การเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายชีวิต มีคู่ค่ะได้แต่งงานอยู่กันยั่งยืนจนแก่จนเฒ่าเป็นคู่แท้ค่ะเนื้อคู่กันค่ะ เชื่อมั่นในตนค่ะไม่ขาดศรัทธา มีเกียรติและศักดิ์ศรีเคียงข้าง กับหุ้นส่วน นะคะเพศตรงข้าม เล็งลัคนา การเงินรายได้กับตนเองได้ร่วมกันร่วมกันงานอาชีพงานหนักเหน็ดเหนื่อยก็แบ่งรายได้ให้การกุศลเป็นสายเปย์ค่ะ โครงการนี้ แบ่งรายได้เข้าการกุศล ก็ทำให้ฐานะ การงานอาชีพมั่นคงสืบต่อไปค่ะ ก็ได้บริหาร ได้รับการสนับสนุนธุรกิจโรงงานนี้ เหน็ดหนักเหนื่อยแบกหามค่ะมั่นคงโชคดีนี้สร้างได้ ด้วย การขยันค่ะ Why นะทำไม ทำไม การมีคู่ มาช่วยเหลือเกื้อกูล อุปถัมภ์กันค่ะ คู่ที่มาเกื้อกูลอุปถัมภ์กันก็คือคู่บุญนะคะ ที่จะส่งเสริมกันและกันให้รุ่งเรืองก้าวหน้า กับการงาน เกื้อกูลกันค่ะ ได้เป็นเดอะสตาร์นะคะมีชื่อเสียง ร่วมกันกับคู่ครองค่ะ การ เปลี่ยนแปลงชีวิตมีแต่สิ่งที่ ดีขึ้นนะคะ How อย่างไร ต้องทำยังไง มีวิธีทำยังไงบ้าง จะทำยังไงต่อ จะไปต่อหรือพอแค่นี้นะ How ค่ะ วิธีการนะคะ ก็คิดฝันอะไรแล้วนะทำเป็นจริงนะ ก็มี ความขยันนะคะ ความขยันสร้างฝัน ให้เป็นจริง ความขยันนี้ก็มีคน ไม่หวังดีประสงค์ร้าย เราไม่ไปขยายผลนะคะ เป็นเรื่องธรรมดา คนที่ไล่ล่าทำความฝันให้เป็นจริง เป็น The Sun ได้ลาภใหญ่ค่ะ แต่รับการอุปถัมภ์เชื่อมั่นในตนไม่ขาดศรัทธา ได้รับการอุปถัมภ์จากคู่ค่ะ คู่นี้ก็ นำลาภผลมั่นคง เป็นครอบครัวใหญ่ ยศศักดิ์อัครฐาน ทายดาวอาทิตย์ อาทิตย์ผู้อ่อนน้อมถ่อมตน ได้พบกับ ครอบครัวคู่ครองคนรักที่เข้มแข็ง เคียงข้างกันสนับสนุน Nothing impermanent ความที่ว่าแน่นอนแล้วไม่แน่นอนนะคะ เมื่อเรารู้แล้วก็ไม่ประมาท ได้ลาภจากคู่มิตรแล้วมั่นคงแล้ว ฉลองความสำเร็จก็ได้แต่งงาน ชัยชนะที่ได้มาได้ มีไอเดียสร้างสรรค์ที่เริ่มทำให้เป็นจริงตามภาพฝันแล้ว ถ้าจะมีสิ่งไม่ดีมาเกี่ยวข้องเราก็ ไม่ไปขยายผลเราก็ไม่ประมาท ก็มุ่งไปที่การบริหารธุรกิจของตนเองที่มั่นคงแล้ว มีครอบครัว มีคนรัก มีข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์พร้อมมั่นคง มีเสาเรือนมีหลังคาบ้านคุ้มครองที่มั่นคงนะ ดาวอาทิตย์ลาภะ ได้ลาภจากคู่มิตร ครอบครัวมั่นคง มิตรภาพที่ อบอุ่นสดใสเบิกบาน นะคะ เสียงเพลงดนตรีบรรเลง มีความมั่นคงแล้ว อาหารการกินพร้อม พบรักกับคนในฝัน อย่างเอิญก็ไม่มีใครเพอร์เฟกต์นะคะ เตรียมพร้อมกับ ความมั่นคงที่ทำไว้ก่อนแล้วโอกาสก็มีให้สำหรับคนเตรียมพร้อมเสมอค่ะ ได้พบหลักแหล่ง และลาภผล และคู่อุปถัมภ์ ครอบครัวที่มั่นคงค่ะ คนคิดบวกค่ะ ได้ลาภที่มั่นคงหนักแน่นค่ะ อันนี้ไม่ใช่ทำตัวเด่นจะเป็นภัยนะคะ ไม่ใช่ค่ะ มี คนที่ไม่หวังดี เพราะว่าเขาอยากจะเป็นอย่างที่เราเป็นนะคะ เมื่อเขาเป็นไม่ได้เขาก็ มา มาเฉียวมาชนหน่อยนะ เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ คนที่ เรา ไม่เข้าไปเกี่ยวข้องค่ะ คนแปลกหน้าค่ะ เป็นเพียง ภาพมโนนะคะ เป็นเพียงมายาภาพลวงตาค่ะ Inspiration ค่ะ มีแรงขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายนะคะ เหมือนนกน้อยโบยบินออกสู่โลกกว้างอ่ะ มีความคิดอิสระนะคะ Comfortable ค่ะ มีเป้าหมายค่ะ สบายแล้วค่ะ ออกนอกกรอบ มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เป็นคน ที่มีใจคอกว้างขวางค่ะ สดใสเบิกบานได้ลาภ ที่มั่นคง งานเทคโนโลยีงานโฆษณาสื่อประชาสัมพันธ์พบคู่ก็ได้พบกับคู่แท้รักแท้ค่ะ คู่ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่น อุปถัมภ์เกื้อกูลหาลาภผลที่มั่นคงร่วมกันกับมิตรภาพที่สดใสค่ะ มีเป้าหมายค่ะ motivation วิสัยทัศน์นะ แม้ไม่ได้อยู่บนดวงจันทร์อย่างน้อยก็ยังได้อยู่ท่ามกลางของหมู่ดาว อันนี้เป็นบุคคลที่ได้ลาภประสบความสำเร็จ ที่มั่นคงค่ะ มีวิสัยทัศน์ที่สดใส ความท้าทายของชีวิตคือคิดบวกในทุกสถานการณ์นะมีมิตรภาพ ที่อบอุ่นค่ะ ได้ลาภ จากครอบครัว จากมิตรภาพ จากคู่มิตรนะคะ ที่มั่นคงเข้มแข็งค่ะ motivation มีแรงขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมาย เป้าหมายก็คือ นะ อยู่ในกำมือเราค่ะ ที่จะหมุนกงล้อไป โชคดีนะคะ